แมวเหมียว จะตามหลวงปู่ไปไหนครับ ไม่ต้องไปนะ อยู่ในวัดนี้หลวงปู่ไปทำงานครับ หลวงปู่จะไปทำงานนะ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในวัดนี่เนอะ นั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในวัดนี่ ตอนนี้วัด มีอะไรเพิ่มเติมมาอีกเยอะแยะ มีสถานที่นั่งเล่นเยอะแยะครับ กว้างขวาง สะอาดสะอ้านมีเพื่อนไก่ มีไก่มีเพื่อนเล่นด้วย เล่นอยู่ตรงนี้นะ นี่ดูแลนี่ดูแลดูแลดูแลอยู่ในวัดนี่นะครับ มาไหว้พระนี่ลูกไหว้พระ ไหว้ พระพุทธเจ้า พระ ครูบาเจ้าศรีวิชัย สมเด็จพระพุทธาจารย์โตครับ ตอนนี้มาประดิษฐานอยู่ พุทธสถานวัดโป่งชัยแล้วมาให้ความ เมตตากับพวกเราทั้งหลาย มาให้พรปกปักรักษา พวกเราทั้งหลายเด็กวัด ได้อยู่อย่างดีมีความสุข และให้พรไปยัง ญาติธรรม สาธุชน กัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ได้มีความสุขกายสุขใจ